นี่ นะ เออฟังเนอผู้คนเฒ่าผู้เป็นผมนกของลูกผิดหรือถูกดีสวยอย่าเว้านั้นว่าสอน อย่าว่ามาเก้าย้อนสอนสั่งคนสาลา ว่าน้ำของความดีที่อ่านเห็นนั้นมาแล้ว ละพ่อแม่เป็นคือแก้วแนวผมลูกในเพิ่งเดินตามทางสายเครื่องผมเวียนสีคอบุตตาแก้วสีหักเขา นะ ข้อหนึ่งนั้นคือเมตตาความฮักใครอันอยากให้ลูกนั้นมีสุข ข้อสองกรุณาความสงสารอยากให้บุตรสบายอยากช่วยสู้นอรู้คำนะข้อที่สามมุทิตาพอยินดีนำด้วยเมื่อบุตรตนนั้นได้ลาภบ่อิสาแก้แง่งแสงคอนั้นต้องความ นะ เออข้อที่สี่นั่นก็ได้แก่ความเป็นกลางอุเบกขาความวางเสยบอกไว้เองเจ้าขวาซ้าย และลูกชายยิ่งดีให้ต้องดูแลเสมอภาพบ่ได้หักผู้หลัง บ่ได้สร้างผู้หน้านี้ไปย่องผู้อยู่ไกล พุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้เอิ้นชื่อพรหมวิหารท่านผู้เป็นแนวพรหมจังคอยจมขันย่อย่องลา ลายมันใสคือแก้วแนวพรหมวิหารสีไผผู้มีอยู่แล้วให้ถือไว้อย่าเสื่อมคลายอย่าเสื่อมคลาย นะ ลูกมันคำชั่วหายอย่าปล่อยลายมันเสียคอยอบรมสั่งสอนอ้อยเอานั่นแรงเศร้า ละเว้าเบิดไหลเบิดทางจึงหาทางนั้นหายลา มันดีขึ้นเทื่อหน้าจึงจะเว้านั่นน้อยเอา ควรสงสารลูกเต้าน้อยใหญ่เสมอกันอยู่มือ โอ้ย โอ้ยคันสิปันมุนมังลา เออคันสิปันมุนมังนั่นให้นะโนตากา และลูกสาวโกกลูกชายลาเสียวหน้าปันให้ทอบ่อยไหลผู้น้อยวัดไปถอยว่าผู้กลางอา ตกระวังลูกเต่าเขามีลาบนั่นมามือ โอ้ยโอ้ยพ่อแม่ถือธรรมาซื้อพรหมวิหารไว้ ยินดีน้ำผัวได้มุนมังให้ตั้งอยู่ดูตนลูกผู้ลาวัฏานได้บทท้อเขา เออลูกผู้ปลายผู้เข้าน้อยใหญ่ก็คือกันพ่อแม่เฮาควรถือนั่นซื้อพรหมวิหารไว้ ละบ่ปันใจเป็นนักสายเว้าทั้งขัวอยู่มองอื่นละให้มันใสเลิงเลิงคือจังน้ำบ่แก้วแนวเสือนอพมมันนอพม นะ ลูกทั้งหลายเขาสิมากับโกมเลี้ยงลำน้ำเสนอทั้งคนไปคนกกสิยกยอนอสองเจ้า พอเฮาถือทำไว้ผมเวียนท่านสอนสั่งลาละมันสิยากกี่ยัง ผมเวียนสิขอ ย่อไว้ แม่นใส่ใจนั่นละนา สัทธา โย นะโม โอ โอ เอียโอ เอียโน โน